อ่า ห้องโคตรจะนาน ได้แล้ว เจอครูสองเจอใครวะน่ะ
The true clash between
เจอครูเจออะไรไม่รู้ลืมแล้ว หน้าตาเหมือนไอ้นั่นอะเจ๊อะไรวะที่เป็นเพื่อนกับ ใครวะ ลืมชื่อที่เป็นตัว skill ขับรถอะ โนโทโนโทล่าเออ กับใครวะ
ตามมา
พี่ของอีอีแม็กซิมอะ มันชื่ออะไรสักอย่างลืม
มีศัตรูอยู่ใกล้
ชิปปัง ไม่กล้าบุกว่ะอย่ายิงตาตุ่มแตกเลย
ตามมา
อุ้ย เฮ้ย มวยอะไรล่ะไอ้เหี้ยคิดจะเก็บกูเหรอ ช้าอีกชิบสิบชาตินะมึง เก็บสี่ไปซะไอ้ควาย เก็บสี่ไปดิอีเบต
You may have brawn, but I
สมหน้ามึงค่ะ คิดจะมาห้ากับเจ๊ แต่เจ๊จะเป่ากระบาลให้ลั่นเลย รู้นะเป่ากระบาลคืออะไร ก็ยิงหัวแตก เดี๋ยวเจ๊จะจัดการให้หัวแตกเลยคอยดู เจ๊โมโห เจ๊จะฟันให้ไม่เหลือเลย
ตามมา
มิสหายลอยค่ะที
มีศัตรูอยู่ใกล้
ก็ไม่ล็อก คุยอะไรล่ะ ห้าก็จะกูตบเปี้ยง ตัว เอ เค เป่ากระโหลกไปเลย เอ เค damage สองนะไม่ใช่เล่นๆนะเย้ไอ้เจ๊
But I have the brain.
damage สองเลยนะ เห็นใจปืน เอ เค damage สองหน่อย damage สองถามว่าแรงไหมก็รวม ถ้าลั่นสองอะถ้ามีลั่นด้วยคือบอกบอกบอกเลยนะว่ามัน แต่แค่ก็ยิงมาแล้ว ฉันไม่ได้เก่งดอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะที่จะยิงให้จังสั้น ยิงมาเหรอจ๊ะใครยิงมาวะ โอ๊ยโอ๊ยตกใจเพื่อน
มีศัตรูอยู่ใกล้ใกล้ตามมา
ไหนวะ
ช่วยด้วย
อุ๊ย เวนเอ้ย
พบศัตรูแล้ว
อยู่สองอยู่สอง
Triple kill.
มึงจะเอาใช่ไหม คิดว่ากูไม่เก่งเหรอกูจัดให้ จัดสวยๆหอมๆให้ ชัดดาวกูเหรอ อีมาตบเขมรกูจะตบมึงก่อนค่ะมาค่ะ เมื่อเอเคไม่มีว่ะไงดีวะ ไม่ได้ซื้อเกาะไว้อ่ะ เพื่อนเข้าพร้อมๆกันหน่อยดิ มาราธอนเล่นแรงไปเลย ทำไมรู้สึกว่าลีออนมันฮิวเลือดไม่ขึ้นวะ
มีศัตรูอยู่ใกล้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครยิงวะ
First blood.
เออเออเออ เออละ อยู่ไหนวะข้างบนเหรอ
อยู่ใกล้
Double kill. Triple kill.
ป่วย ชุบได้คนเดียว หนูก็ไม่ได้เก่งดอก แต่แค่อยากเปิดหัว
You may have brawn, but I have the brain.
โดนเล่นแน่ ไปไปล่าหัวกันทุกคนล่าล่าแบะ จะยิงเป่ากระโหลกให้บานเลยคอยดูเนี่ย วันนี้ข้างเว้ยโมโห โมโหมากโมโหในแรง โมโหในหมวดจันดับ หมวดจันดับแรงใหญ่
มีศัตรูอยู่ใกล้
กระโดดลงแม่งตายตลอดเลย ยิงก็ไม่ค่อยจะตาย เอามือจะดักหาเตียเลย อุ้ย
ช่วยด้วย
เพื่อนก็ไม่มาสนับสนุนเลย มันเหลือตั้งสามตัวน่ะ เพื่อนมาช่วยกูก่อน เออแบกกันเองนะไอ้หอย
ช่วยด้วย
โอ้ยหมดทีไม่แน่กู กูว่าแล้ว โอ้ยไม่น่าเปิดเลย มันเอา มันมี เอ เค เราไม่ใช้ปืนอะไรแล้วปืนใหม่อ่ะ
You
กว่าจะยิงออก
brawn, but I have the
เพื่อนขอปืนที่ยิงใกล้ๆหน่อยดิยิงไกลชัดยังไงดีวะ
พบศัตรูแล้ว มีศัตรูอยู่ใกล้ใกล้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ้ย อีเวนเอ้ย มากี่ตัววะ โอ้
First blood. Double kill. Triple kill.
ป่วยอะไรล่ะอีดอก ที่กูโมโห โมโหเป็นอย่างนี้แหละ แปลงร่าง ยิงไม่ยั้งกูจะยิงให้ตายค่ะตรงนี้แหละ fuck อย่ามาซ่ากับเจ๊ เจ๊ไม่ได้เก่งแค่ปากเจ๊ก็มีฝีมือ ที่เรากดกดกระโดดไม่ใช่เพราะอะไรนะทุกคนเรากำลังจะ สลับมุมมอง
I see you all. I see everything
เป็นยังไงล่ะโดนคุณยับไปเดเฮ้ เดี๋ยวไปตัดเป็นไฮไลท์ดีกว่า สีก็มาเถอะกูไม่กลัวหรอก มั้ง โอเคแค่นี้ก่อนละกันนะทุกคน กิวนี้มันก็ดีแหละ ดีบางที โอเค ไปละบ๊ายบายค่ะ